กูรู้จักรถกูดี
รถกูเป็นอะไรเนี่ย
เบรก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 
ปีแล้วผมมาทุกอาทิตย์พี่ ผมว่ามันก็ชิวๆนะเขาโจมอ่ะ ใช่
แต่ที่มาเพราะเป็นห่วงพวกมันนี่แหละครับ
จะอุ่นเบอร์เกอร์เวฟจากเซเว่นอะไรมาเฮียเลยนะหม้อทอดลมร้อนไปมาเว้ย กูอะ
รายการนี้ไม่เต็มไปด้วยคำหยาบคายมีพิธีกรปากหมาดำเนินรายการผมต้องกราบขออภัยทุกท่านหากฟังแล้วไม่เข้าหู
ตี 3ตอนนี้ตี 3กว่านะครับ เดี๋ยวออกจากรามอินทราไปหาเบนซ์ SHOCK POINT นู่นเลย นัดเจอกันตีนเขาโจมนะ
นัดเจอตีนเขาโจมเลย
ใช่ อันนั้นเขานัดกันเขาออกประมาณตี 4:30แต่เราอยู่นี่เราต้องไปก่อน เดี๋ยวดูกัน
เบื้องต้นเรามาเขากระโจมเป็นทริปที่ปุ๊บปั๊บทัวร์พอสมควรเรียกได้โดนหลอกมาก็ได้เฮี้ยงจริงที่กูลางานมา เป็นถ่ายซ้อนถ่ายดีนะ เพราะว่านี่มีสายติดมาด้วยนะ เปลี่ยนจากสายมอเตอร์ไซค์เป็น
มาแก้ตัวนะ
สายรถ offroad มาก
มีใครมีประสบการณ์อะไรกับมี
ปีแล้วผมมาทุกอาทิตย์พี่ ใช่ ถ้าเป็นปกติก็ประมาณ 40 นาที
จากตรงปั๊มนี้ไป
เฮ้ยจริงนะเนี่ยเฮ้ยเกือบสุกแล้ว
เบื่ออะ
ชัวร์
เฮ้ยพี่เบน quick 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 quick
เห็นแล้วยางแก้มมันปริ
กูรู้จักรถกูดี นี่ไงเฮียยางพี่เบนเนี่ย
เนี่ยมึงมียางสำรองอยู่
ใส่อะไรอ่ะ
ใส่เกียร์ four
เกียร์ four คือยังไงวะ
เนี่ยต้องมุดใส่คันนี้
คือยังไงวะเฮียเล่นแต่มอเตอร์ไซค์มาไม่รู้จักเลยเกียร์ four คืออะไรวะแต่เกียร์ four คืออะไรวะ
เกียร์ four
รถพี่มีเกียร์ four เนี่ยคืออะไรวะ
ไม่รู้เนี่ย
ขอหาความรู้ก่อนเกียร์ four คืออะไรวะพี่
ระบบขับเคลื่อน4ล้อครับ
อ๋อก็คือเหมือนใส่ขับ4อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่แล้ว
ตอนแรกวิ่งขับ2มาเงี้ย
แต่ของเรามันบิดในรถ
อันนี้เป็นความลับ
อ่ะได้ไหมโอ้อันนี้ไม่รับแต่แม่งไม่เข้าคลายน็อตออกหมดยัง
เข้าอยู่นี่ไง
คลายหมดแล้วนะนี่คลายแล้วนี่ไงคลาย
โอ้ยเหี้ยยากว่ะ
แน่
เข้าไหม บาย โอ้รถเสียงเพราะ เสียงเดียวแก้มปริ เพิ่งรู้เนี่ยว่ารถมันมีเกียร์ฟงเกียร์ four เกียร์เฮีย
เนี่ยของเราอยู่นี่อ่ะ
ไหน
นี่ของเราอยู่นี่
ไอเฮียก็คือโหมดขับ2ขับ4นั่นแหละ
มันมี4 high 4 low อีกนะ
เออก็คือโหมดทั่วมีปุ่มให้กดแล้วไง จังนี้จังไรจัดเลยพวกเรา อ๋อนั่นคืออะไรยังเทไม่จบ
ไม่ได้เว้ย
ไม่เข้าเหรอ สงสัยเพราะมีกูมาด้วยแหละไอ้เหี้ยรถเลยพังไอ้สัตว์เอาที่แล้วไม่เห็นมีปัญหาเลยไอ้เหี้ยไม่ลงได้ไหมเนี่ยกูจะโงกหัวไปเป็นหมาได้ไหมเหมือนว่าปรับเกียร์ four เป็น low แล้วก็เอาเสร็จแล้วพี่
เสร็จแล้วครับ
กูลงมาทำไมวะเนี่ยเหี้ยกูลงมาทำไมวะไอ้สัตว์แล้วขึ้นอย่างยาก โอ้โห ลุยดิ รถขึ้นเขานี่มันต้องเกียร์อะไรวะที่ไหนในคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดา ไม่
Four wheel
ก็ work กว่าวะมีแรงกว่า
ไอ้เหี้ยแต่สมัยก่อนอะเกียร์ธรรมดาแม่ง work แต่สมัยนี้แม่ง auto แม่งฉลาดขึ้นคือแม่งไม่เหมือนแบบ auto สมัยก่อน
โตไม่แบบไม่วืดไม่มีแรง
เออเดี๋ยวนี้ auto แม่งโคตรฉลาดเลยแล้วแม่งขี่โคตรง่ายเนี่ยมึงดูไม่ต้องมานั่งเปลี่ยนเกียร์เหยียบคลัตช์แล้วขึ้น auto แบบขึ้นเขาอะเหมือนมอไซค์สมัยเนี้ย
อ๋อ ตอนนี้ถ้าสมมติว่ามีตังค์เนี่ยซื้อออโต้ก็นิ่มๆกว่า
ดีกว่า feel มันไม่ได้
เอา feel ไว้
เออ
โอ้โหไอ้แม่ โกโก้โกมลพิษ ไม่ไปไหนเลยสัส มันเปิดขับสี่วะเหี้ยมันขับสี่วะรถมา
ขับสี่แต่มันไม่ยอมใส่ขับสี่
มันต้องใส่เองเหรอหรือ
มันต้องลงไปใส่เอง เฮ้ยมึงดันเลยมึงดันเลย
<laughs>
ภาระ
วันนี้มารถทั้งหมด3คันกับ1ภาระพ่อหนุ่มพกครีม
เข้าเปล่าก็ไม่รู้
พ่อหนุ่มพกครีม
โอ้ยพอลูกอ่อน อ้าวจับแล้วครับผมไปแล้วครับ
จับ
ไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับ
กรมควบคุมมลพิษ
ตายแล้วมันดูลายไม่เป็นด้วย
ไม่มีใครดูให้ด้วยไอ้สัตว์โอ้โห
ไม่มีใครดูให้
ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนไว้ไอ้เหี้ย
อย่าจี้เยอะนะเดี๋ยวรถกูไหลไปโดน
มีประกันป่ะพ่อหนุ่ม
ไปหลังลงมาก่อนดิ
เฮ้ยเอาเยอะเอาเยอะเอาเยอะ
ไม่ความ เอ้ยความเพิ่มอะไรถอยไป
โอ้ยความที่แนวเดิมเลยเนี่ย
เอาเยอะเอาเยอะถอยหลังไป ถอยหลังไปก่อน
ทางง่ายๆนี้ไม่ไป แน่ เนี่ยแหละไอ้เหี้ยเหลือภาระ เป็นภาคภาระดิ เฮ้ยไอ้เหี้ยบอกลายภาระหน่อยภาระดูลายไม่เป็น โอ้โหกูหลบก่อนเลยไอ้เหี้ยมาทั้งกูด้วย
ไปเลย ซ้ายหน่อยซ้ายหน่อย ดันเลยดันปุ๊บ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 
พามาเป็นภาระ
2,000 years later.
ไอ้เหี้ยแล้วมีหันมายิ้ม นี่หันมายิ้มเลยนะ คุณความรู้สึกไงบ้างครับ
รู้สึกว่าช่วยลากกูที พากูมาทำอะไรที่นี่เนี่ย
เอาเฮียมาแล้วว่ะ ยังไม่ทันถ่ายเลยเฮียมาแล้ว
เป็นไม่รอดหรอก
ไอ้จัดไม่รอดแล้วแค่นี้
เป็นไม่รอดแน่นอน
ไอ้เหี้ย กูบอกไว้ก่อนนะคลิปอาจจะเห็นกูอยู่ในรถเยอะนะเพราะกูรักความสบายคือหลายๆคนที่เขาถ่ายเนี่ยเขาอยู่บนหลังรถกันเขาใช้ GoPro ไม่สามารถว่ะ
โกโปรด้วย ช้าอะไร
อ้าวปิดท้าย ไอ้เหี้ยแล้วลายกูไปกับเขาได้อะนะ เรียบร้อย โอ้กูเนี่ยไม่ง่ายแล้ว แต่โชคมันดีจริงนะ
SHOCK POINT ครับ SHOCK POINT อ้าวไอ้เหี้ยรถกูเป็นอะไรเนี่ย
ปวดโถโปง
กูดับกูเขินครับ
กูโจกูจะบอกอะไรให้กูอยู่ท่ามกลาง โอ้มึงดูขากูดิขากู
ไอ้เหี้ยจับแล้วเมื่อกี้แม่งไม่จับ
อะไร ต้องขึ้นรถ
เนี่ย
สตาร์ทใหม่แม่งจับอ้าว
แม่งไปง่าย
มันจับปล่อยๆป่ะพี่
ไม่เนี่ยถูกแล้วเนี่ยง่ายเลย
ดีนะเมื่อกี้ไม่มีกล้องอยู่ข้างนอก
ไอ้สัตว์ไปทางไหนเนี่ยทีเนี้ย ไอ้เหี้ยคุยไว้เยอะด้วย ว่ามาบ่อยได้แล้วได้แล้วได้แล้วนี่
ได้ละ
นุ่มๆนุ่มๆอย่าไปบอกเขาแวะฉี่นะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
ขิงเขาไว้เยอะ
รถพี่เบนซ์แม่งไปง่ายเลยไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย ผมแวะเข้าห้องน้ำมา
ใครขี้บอลขี้เหรอ
ผมเคยมานะคือมันเปลี่ยนเลยร่องอะไรนี่คือเปลี่ยนหมดร่องลึกขึ้นน่าจะอยู่ราวๆประมาณสักยังไม่ถึง 10% เรื่องระยะทางนะพี่ไม่ใช่ความโหดไม่ต้องกลัวรถใครแล้วครับอีนี่โฟไม่เข้าเมื่อกี้กูติดอยู่ข้างล่าง
ผมจะอุ่นเบอร์เกอร์เวฟจากเซเว่น
เอาตรงนี้เลยเหรอ
เนี่ยอุ่นกลางรถเลย เอาพ่อหนุ่มโชว์วิธีการอุ่นกันดิ
แล้วจับหุงข้าว
โอ้โหไอ้เหี้ย
คุณครับคุณ
นี่โชว์โชกอ่ะอุ่นอุ่นอุ่น เอาไว้ตรงไหนดีสุดวะ
นี่ไง เดี๋ยว
เนี่ย
นะครับ
วิธีอุ่นอาหารนะครับ
หม้อทอดลมร้อน
ถ้ามีหม้อก็หุงข้าวได้เลยตรงนี้
ปกติผมไอ้นี่เลยนึ่งไก่ดิบๆนะนึ่งเลยขึ้นไปนี่คือสุกเลย
นึ่งไก่ ปกติกินดิบๆอยู่แล้วไม่เหรอ ไหว้ครับคุณผู้ชมสาธุ
เดินทางปลอดภัยครับผมรถเดินทางครับ
ขอย้ายเผาขาดครับ
มึงอย่าเพิ่งติดสิเบน ไอ้เบนไอ้เหี้ยตีน
กูวิ่งไฮมาเป็น ปรับโลก็ไม่ทันแล้ว พี่ถอยเลยพี่เชื่อผม ถอยลงไปตั้งหลักเลยเฮีย เราชวนมันมาเนี่ยเราจะหลอกมันมาเชื่อหรือมันมาเชื่อตัวเราวะพี่
กูเนี่ยแหละเชื่อตัวกูเองแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
ไอ้เหี้ย ไอ้สัส
2,000 years later.
น้องรถไม่แรงเลยน้อง
รถหรือเต่าวะเนี่ยเฮ้ยโหเราฉีกเลยไหม เราฉีกลงตู้ไปก่อนเลยไหมไปมาเว้ย กูอะ
เฮ้ยถ่ายไม่ทัน
เว้นบางคนแตก <laughs> เอาคันนี้ค่อยๆลงเหรอ กิจกรรมล้างรถ อย่าหยุดอย่าหยุดไปเรื่อยๆ โอ้โหควันมาแล้ว
อย่าหยุดเดี๋ยวน้ำเข้ากอง
ได้ไง
น้ำเข้ากองนะครับ
ฮะ
เฮ้ยรีบสตาร์ทดิ
หายเกิดขึ้นที่นี่
<laughs> เฮ้ยโห เย็ดเค
ไปเรื่อยไปเรื่อยไม่เป็นไร
ไปเรื่อยไปเรื่อยสตาร์ทไปเรื่อยเลย โอ้ยรถเก่านี่แม่งอึดจริงเว้ยเฮีย <laughs>
อ๋อมันเข้าโบ
ระไรเดอร์ แล้วกูขึ้นรถยังไงเนี่ยเฮีย ใจมันได้จริงไงเฮีย ใจมันได้จริงว่ะ
ตามจริงแล้วต้องเอารถบอลเข้าก่อนแล้วเอาเนี้ยมัดหลังแล้ว
ยังไง เฮ้ยถ้าติดขึ้นมาเนี่ยอายถึงสติกเกอร์เลยด้วย <laughs> เรียบร้อย ผูกเป็นที่เรียบร้อยครับคุณผู้ชม เรียบร้อยออกวะ มาอยู่พี่บ่รักเพื่อน อีกหน่อยหน่อยหักแค่ได้ สวัสดีครับ ขอจับมือนะครับ คุณไปทำสีรถมาใหม่ครับ
ไอ้เหี้ยไหม้ยันในรถ
โอ้ยไกลเอาคุณผู้ชมลางๆมันปรับน้ำฝนไม่ได้แล้วมันต้องล้างอย่างเดียวที่เป็นความรู้ใหม่นะส่งพี่ส่งรถให้เหมือนส่งเด็กเร็ว หน้านี้ได้ก็ดีหน่อย โอ้โหติดจับเลยว่ะ
2,000 years later.
อ๋อหลบ พระเอกมาพระเอกสุขุมลุ่มลึก <laughs> รถใหม่มันดีอย่างงี้นี่เองเว้ย <laughs>
ไอ้เหี้ย
เกิดการผิดลายเกิดขึ้นเฮ้ยอย่าเพิ่งพยายามเลยพี่ ผมว่ามันลงไปทั้งคันละคุณผู้ชมครับผิดลายจริงๆเขาต้องวิ่งลายนี้เว้ยแต่เราอะด้วยความที่เราคุยกันเพลินบนรถ มันก็เลยมาโผล่ที่ลายนี้แล้วจะตวัดกลับพอตวัดกลับก็เป็นอย่างที่คุณผู้ชมเห็นไอ้กล้องอะมันดูไม่ลึกนะแต่จริงๆมันลึกมากเดี๋ยวเนี่ยดูองศาเลยดูองศารถเห็นนะดูความเฉียงพื้นจริงๆเป็นอย่างนี้เท่ากับว่าตอนนี้มันอยู่สภาพนี้เลย ล้อลงไว้ข้างล่างเลยแล้วกระบะรถเนี่ยติดกับพื้นแล้วไอ้อะรอครับเด็กน้อยผู้ง้อยเงา รถของเขาตกหลุม รบกวนช่วยผมหน่อยครับรบกวนช่วยพี่ผมด้วยครับ
ได้ครับไม่มีปัญหาครับ
เรียกได้ว่าลึกสุดใจ เป็นไงบ้างครับ รู้สึกไงบ้างครับ
สุดยอดเลยฮะปีแล้วผมมาทุกอาทิตย์พี่ใช่
มีป่ะ ลองถอยดูคุณผู้ชมเพราะว่าขึ้นหน้าไม่ได้แล้วไม่ไหวว่ะ ขึ้นหน้าไม่มีแรงเลยแต่ถ้าถอยเนี่ยมันมีสิทธิ์ที่
เบาเด้อ
ประตูมันจะรูด พอประตูมันรูดมันจะชิบหาย เฮ้ย
นี่น่าจะรอด
เชือกขีดจะรอดนะ
เฮ้ยกูมีเชือกลากอยู่ในรถกูนะ
รถพี่อะไรรถจากไหนนะ
รถกูอะ
รถจากประเทศอะไรนะ
ออสเตรเลีย
โอ้สัตว์ขาดไปแล้วเมื่อกี้ไอ้เหี้ย ออสเตรเลียขึ้นมาไม่ถึงนี่ออสเตรเลียกลับไปก่อนไหม
มีเชือกลากได้
อ๋อมีแต่เชือก
มีแต่เชือกดีนำเข้า
กินรอด
รู้สึกไงครับพี่บอย รู้สึกไงครับ
ตื่นเต้นนะเนี่ย
หนักกว่าพี่เบนรอบที่แล้วอีก
หนักกว่าครับ
อันนี้แม่งลึกลึกสุดใจ
ขาไม่ถึงครับขาแขว่งไม่ถึงทั้งสองข้างเลยครับ
นี่ถ้าใครลงมายืนสูงๆอะรู้เรื่องเลยนะเนี่ย เอาเลยไหม แค่นี้ก่อนไหมพี่ เดี๋ยวลูดลงมาอีกคัน วิน
ไปมาก่อนนะ ไปไหน มันล็อกอยู่ ไม่รอดจ้ะไม่น่ารอดอ่ะแล้วเดี๋ยวเอาเชือกกระตุกเอาได้เชือกคนเลยเนี่ย
ไอ้ตรง
ไอ้มึงกดอะไรกูไม่ได้ไอ้
เราต้อง
พอ เฮ้ยเดี๋ยวลึกกว่าเดิมเดี๋ยวลึกกว่าเดิม
เฮ้ย ลากให้หลุดร่องไปเลยได้ไหม
โอ้ไอ้ใจเย็นไอ้
ไม่เป็นรอยแล้วไม่เป็นรอยแล้วพอดีจะเป็นรอยไม่มีรอยแล้วไม่โดนอะไร
ไม่ไรเดี๋ยวควิกเทคเชื่อมให้
โอ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวไอ้ลง
โอ้ไอ้ ใจเย็น
เฮ้ยพี่เบนซ์เอาก้อนนี้ออกก่อนดิ
ไอ้นี่มันรถไถเหรอ
โอ้ยเหี้ย
คันนี้มันรถไถ
ประตูมีไตเดียวโดน
ทำไม มันเรียบจังวะตรงนั้น
รถไถ
อ๋อเราแล้วพี่ไอ้ไม่เอาดีแม็กไปนี่หว่า เบรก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  ชิปหายแล้วไปคู่
เฮ้ยโหล่องนิดเดียว
โอ้คุณแข็งแรงมากครับลากรถขึ้นมาได้
หน่อยเดียว
เชือกจีน
เอาลงถอยลงถอยพอ เออเดี๋ยวถอยไปเลย ยาวเลยยาวยาว แรงแรงนี่
เชือกจีน Shopee แม่งแน่นอนจริงไหมเฮีย
โง่ดิ
ก็ที่มาเพราะเป็นห่วงพวกมันนี่แหละครับ
โอ้โห
เอาไปกินไปดิ
กลับรถรอเลยว่ะ
ผมว่ามันก็ชิวๆนะเขาโจมอ่ะ
มาบ่อยปะ
มาบ่อยครับ
เบส บุบ
ผู้ชม แล้ววันนี้เราก็มีรถกลับบ้าน
สุดยอดฮะ
ใช่ฮะรถคันเดิมกลับบ้านฮะ
ทางยากๆไปได้หมดฮะทางง่ายๆล่วงฮะ
ไม่ถ่ายแล้วนะไม่ถ่ายแล้วคุณผู้ชมไม่ถ่ายแล้วเหี้ยถ่ายแล้วผิดลายสัตว์เสียเวลาเลยเหี้ย2 ชั่วโมง คนจ้า
เดี๋ยว
พี่พรเกือบเสียชีวิต
กระจกเปิดได้ปะ
อ๋อเปิดได้ปกติ
อ๋อแค่ตรงนี้เฉย
โอ้ยพี่ไปดูข้างนอก
โทษ
ไม่เป็นไรฟอน
ไปแล้วพี่เจอกันสวัสดีครับ
ดูแลรถเบนซ์ด้วย
แยกคุณผู้ชมโอ้ยเหี้ยเหลือภาระไอ้สัตว์คือคันนี้ที่ขึ้นไม่ไหวกันแรกคุณผู้ชมต้องกลับรถ
ค่อยๆ
กลับรถกลางสวัสดีครับ
มาครับ เรามา
ได้ครับพี่
มาครับ
มาครับ โชว์หน่อยดิว่าเราขึ้นลงเขากระโจมเสร็จแล้วไออาหารอุ่นเราเนี่ยมันจะกินได้ไหม นี่ไงพี่
โอ้ไอ้เหี้ยแตกใส่รถครับผม
อุ่นอาหารไว้ ใช่เหรอ
มีน้ำอะไรก็ไม่รู้ไหลออกมาครับ
โอ้โหละลายถึงกับละลาย
เฮียละลายเลยเหรอ
ไม่ใช่น้ำแบบขี้โคลน
โอ้เย็นเจี๊ยบ
โอ้ยเอ้ยแดกไม่ได้สัตว์เอาไปเซเว่นเวฟมาดีแล้ว
เย็นเจี๊ยบครับผม
เฮ้ยแสดงว่ามันก็
เขากระโจมไม่ช่วยอะไร
แสดงก็บอกว่ารีโวก็ระบายความร้อนดีไงในห้องเครื่องอะ
ธรรมดาครับผมนี่คือรีโว
มันต้องอยู่แถวนี้
โอ้ยเฮียไว้ตรงนี้ ละลาย สรุปว่า mission fail นะคุณฟอน ไม่ผ่านไม่ผ่านมันก็ต้องมาส่งคนขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นมาอีก
เฮ้ยแล้ว ไอ้นี่ใช่ไหมไปถูกได้ location แล้ว
เฟรมส่งให้แล้ว
ส่งแล้วพี่ เดินทางปลอดภัยครับ
ขอบคุณครับผม
เดี๋ยวผมเข้ากรุงเทพกลับกรุงเทพรอ
รอพี่ด้วยนะครับผม
กลับกรุงเทพรอ
รถยนต์ไปไม่ได้แต่มอเตอร์ไซค์ไปได้ ขึ้นลัดเลยนิดเดียวถึงเลย
นี่ ตัวเหี้ยแล้วผมตัวเนี้ย
กูขับไปเรื่อยๆเจอทางลงแล้วก็ลงไม่ได้ขึ้นเลย
ไอ้โจ้มาดิ
รักก็คือรัก